ครับที่นี่คือศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร แห่งใหม่ครับตรง ดินแดงนะก็ทางใหญ่ๆนั่นก็คือถนนวิภาวดีรังสิตครับ และก็สร้างสถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มอยู่เลยนะ นี่ครับอลังการมากครับมองไปจนก็สนามบอลนะ ปกติศาลาว่าการที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยจะอยู่ที่เออ เสาชิงช้านะวัดสุทัศน์ แต่นี่คือแห่งใหม่นะครับผม อลังการนะ ผมต้องเดินอ้อมมานะเพราะว่าบางส่วนมันก็เป็นที่ราชการเราก็ไม่สามารถเข้าได้ตึกสูงๆที่เป็นอาคารสำนักงานใหญ่มีชื่อว่าธานีนพเก้า เรียกว่าใหญ่สุดในมหานครอาเซียนนะ บริเวณนี้จะเชื่อมต่อกับทั้งตลาดดินแดง ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่น แนวแนวนี้ฮะ นี่ครับเราเห็นตึกสำนักงานอยู่นะ อันนี้เป็นตึกอะไรไอไอราวัฒพัฒนานะครับผม ใหญ่โตมากครับเดี๋ยวผมหาทางเข้าก็ จะมีรถ feeder ด้วยนะครับให้บริการเชื่อมระหว่างสำนักงานแห่งนี้กับเอ่อ บี ที เอส สนามเป้านะก็เดินทางมาได้ง่ายหน่อยนะเพราะรถไฟฟ้ายังไม่มี นี่ครับ มาดูคร่าวๆนะด้านหน้า นี่ด้านหลังอะโอ้โหอลังการมากครับ คือมันจะเป็นโครงข่ายเป็นวงเวียนนะฮะแต่ข้างล่างก็จะเจาะเป็นชั้นใต้ดินไปอีกนะ อันนี้น่าจะเป็นศูนย์อาหารนะครับ อืม แต่คงได้แค่บรรยากาศรอบนอกเลยครับเพราะว่า ศูนย์ราชการคงเข้าข้างในไม่ได้อยู่แล้ว ก็มาให้ดูนะว่า ก็สามารถรองรับการทำงานได้หลากหลายรูปแบบขึ้นนะ เพราะที่เสาชิงช้าดูจะค่อนข้างเล็กนะครับผม ไอราวัณพัฒนาธานีนพรัตน์ครับ ที่เหลือก็เป็นสวนนะ สวนสิบห้านาทีไหม อ๋อนี่คือทางของเราจะอ้อมมาเป็นสนามบอล เป็นสวนครับ ยังมีเป็นตึกย่อยอีกนะ เห็นตึกใบหยกด้วย โอเคครับเห็นเครื่องบินบินผ่านแวบๆนะ มาอยู่อีกด้านหนึ่งครับผมด้านนี้จะมีรูปช้างมากมายเลยครับก็ น่าจะเป็นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะครับก็เป็นสัญลักษณ์ของ เออกรุงเทพมหานครครับก็จะมีประติมากรรมช้าง ประดับรายรอบเลยนะ เป็นสำนักงานที่ใหญ่มากครับผมเดินแล้วก็ยังแทบจะหลงๆอยู่เลย <laughs> ช้างปลุกปั้มกันด้วย นี่เลย นี่ครับเป็นประติมากรรมนะฮะ พระอินทร์ทรงคชเอราวัณ โหมีที่พักเป็น รูปอะไรไม่รู้ด้วยเนี่ยอลังการมากเดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้เป็นช้างนะครับ แม่ลูกนะ มันจะมาเป็นโขงนะครับ และนี่ครับ พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะครับประติมากรรมเทพยดีครับก็เป็นผู้เป็นใหญ่ในดาวดึงสวรรค์ครับก็จำลองจาก เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์นะครับ สร้างเมื่อปีห้าเจ็ดนะก็เป็นช่วงใกล้ๆที่สำนักงานแห่งนี้เปิดนะครับ ดูยิ่งใหญ่มากนะ ก็มีประวัติอยู่นะว่าเป็นอะไรล่ะราชันแห่งทวยเทพนะครับ พระมหากษัตริย์ก็ช่วยดูแลปกปักรักษาเหมือนกับ พระอินทร์เช่นกันนะครับ ก็เป็นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณเพื่อให้ผู้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะพ่อเมืองมอบภารกิจยิ่งใหญ่ในการดูแลกรุงเทพมหานครสืบไปคือผู้ว่าราชการนั่นเองครับ นี่ครับลานกว้างตรงนี้ก็ เป็นทางออกแล้วนะ อ๋อมีลานช้างด้วยนะ อันนี้น่าจะเกี่ยวกับช้างนะ นี่ครับลานช้าง เป็นลักษณะของที่พักผ่อนนะผม แต่ชอบการดีไซน์นี่เฟียวฟาวมาก แล้วก็เป็นสวนสาธารณะด้วยแนวแนวสวนสิบห้านาที มีสนามบอลอีกแล้วนะเนี่ย โอเคครับ การขึ้นลงก็ เดินผ่านสนามหญ้าได้บางส่วนอยู่นะ แต่เป็นไปได้เดินตรงนี้ดีกว่าครับ เหมือนเน้นเป็นสนามกีฬาหลากหลายเลยนะครับ ข้างๆใกล้ๆนี่ก็ศูนย์กีฬาเยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงด้วยนะครับเนี่ยก็ไม่แปลกใจนะ ตรงนั้นก็จะเป็นอีกฟากหนึ่งละ เป็นศาลาว่าการหลายๆรูปแบบครับ นี้สนามบอลครับ ด้านนู้นก็เป็นน่าจะเทนนิสมั้งฮะ และตรงนี้ก็เป็นสนามบาส เห็นตึกย่านพระรามเก้าอยู่ด้วยครับ มีลักษณะใจกลางเมืองอยู่นะ ช้างนี่โดดเด่นมากครับ แลนด์มาร์กเลยนะ โอเค อันนี้สนามตะกร้อ